สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพามากินอาหารอร่อยอร่อยที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านสกุลดีนะคะ ร้านอาหารไทยสกุลดีค่ะอยู่ที่ชาน แจ้งวัฒนะนะคะ ที่นี่เขามีอาหารไทยที่เป็นอาหารประจำจังหวัดเพชรบุรี หรือว่าที่เกี่ยวอะไรกับเป็นอาหารพื้นเมืองของเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรให้กินบ้างตามไปเลยค่ะ ที่ร้านนะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะ นี่ไงเขาก็จะมีประวัติอาหารอย่างที่เราบอกนะก็เนี่ย ที่มาจากเมืองเพชรบุรี เมนูแนะนำเนี่ยมี ตาลตะโนดปลาทูสดไข่ปูเนื้อปูนะคะ มีหลากหลายเลย น่ากินมาก วิดูขนมสิ ขนมก็น่ากินนะคะ นี่เมนูแนะนำปูนิ่มพริบพี น้ำพริกไข่ปู ปลาทูทอดน้ำปลาตะโนดอันเนี้ยไม่เคยได้ยินน่ะ กุ้งเผานะคะ หอยเชลล์แซ่บ อันนี้อะไรอะกุ้งสบายทองอันนี้ก็ไม่เคยได้ยิน แล้วก็จะมีอาหารอื่นๆหลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเข้าไปสั่งด้านในกันค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เข้ามาก็คือจะแบบตกแต่งด้วยแบบสวยงามมากนะ ด้านข้างกำแพงก็จะมีแบบอย่างฝั่งนั้นนะ ก็คือจะเป็นนกยูงนะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนมากินข้าวที่บ้านเพื่อนเลยค่ะ ที่ร้านสกุลดีนะคะ เขาคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตาลตะโนดปลาทูสด ไข่ปูนะคะ พวกนี้คือคัดตรงมาเลย รับรองได้ว่าวัตถุดิบเขาคุณภาพดีมากเลยค่ะ มาแล้วนะอาหารที่เมลอนสั่งมานะ จานแรกจะเป็นแกงระแวงเนื้อนะ ค่อนข้างหากินยากนะร้านทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะ หอมมาก เนื้อเขาแบบชิ้นใหญ่ๆ และด้านบนนะ เขาแบบใส่ตัวใบมะกรูดหั่นฝอยอ่ะ กลิ่นแบบหอมเตะจมูกมาก รสชาติ เข้มข้นมาระดับความเผ็ดนะเราสามารถเลือกได้ คือเครื่องแกงเขาดีมากอ่ะ แล้วก็หอมกะทิด้วยค่ะ อันนี้อร่อยมาก จานต่อไปนะจะเป็นผัดผักสกุลดีนะเขาก็จะมี ผักกาดขาวมีเห็ดหอมนะคะแล้วก็ด้านบนนะ top มาด้วยกระเทียมเจียวนะ กระเทียมเจียวเขาว่าหอมมากเลย ตัวผักนะผัดมากำลังดีหอมกลิ่นกระทะ ไม่แข็งไปไม่นิ่มไปนะคะ เมนูต่อไปนะเป็นปลาทูทอดน้ำตาลโตนดนะ ชอบอะที่เนี่ยเขา top แบบพวก อะไรอะกระเทียม มาให้นะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ น้ำยำอันนี้นะก็จะมีมะม่วงมีหอมแดง มีกุ้งแห้งให้นะ ปลาทูอ่ะเขาทอดมากรอบอ่ะ แล้วมันมีความ หวานแต่ไม่ได้หวานมากของตัวน้ำตาลนะกินตัดกับตัวน้ำยำนะมีความเปรี้ยว เข้ากันมากเลยค่ะ เมนูขนมหวานนะ ที่ร้านแนะนำว่าให้ทานเป็นพุดดิ้งนะ เมลอนเลยสั่งมาเป็นพุดดิ้ง ลูกตาล น่ากินมาก ถ้วยนี้อยู่ที่ 75 บาทนะ หอมน้ำตาลโตนดเวอร์ด้านบนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวน้ำตาลโตนดที่ทำมาเป็นพุดดิ้งนะ น้ำตาลเขาหอมมากเลยอะ กินแล้วสดชื่นมากพุดดิ้งมันก็เป็นพุดดิ้งที่ทำมาจากน้ำตาลโตนดนะ อร่อยสุดๆ กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากทานอาหารที่เป็นอาหารที่วัตถุดิบส่งตรงมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ ไม่ต้องขับรถไปไกลก็แวะมาได้ที่ร้าน อาหารไทยสกุลดีค่ะ อยู่ที่ชานแจ้งวัฒนะนะคะ แต่ฝากติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพัก พบกับพวกเราทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงที่ช่องไบรท์ทีวี ฝากกดติดตาม TikTok @เมลอนสันดีก็อตแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of